มาใหม่ มาปฏิบัติหน้าที่ แทนผู้บังคับกองร้อยคนเก่า เขาก็เลยย้ายผมมาช่องบกน้ำยืนอีกรอบหนึ่งนะเป็นรอบที่สอง เป็นไงครับชีวิตของทหารครับกว่าจะยึดแผ่นดิน คืนมาได้กว่าจะยึดอธิปไตยของเราคืนมาได้ก็ต้องทุ่มเทเสียสละทั้งเลือดเนื้อทั้งกายและใจ ครับ พร้อมที่จะพลีชีพ ทุกวินาที เพื่อแลกกับผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมาครับเราจะไม่ยอมให้ศัตรู ยึดแผ่นดินไทยเราแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ ถ้าเขาเข้ามายึดเราก็ต้อง ผลักดันออกไปให้ได้ครับให้พ้นจากอธิปไตยผืนแผ่นดินไทย ที่ผมมาช่องบกได้งวดนี้ ก็ได้ความเมตตากรุณาจากท่านผู้หมวดนะครับซึ่งท่านก็นี่นะครับท่านผู้หมวดนะครับท่านได้มีความเมตตาต่อผมกรุณาต่อผมมากเลยท่านได้เอารถไปรับผมถึงถึงต่างจังหวัดเลยนะครับนี่ท่านครับผมท่านผู้หมวดนะครับ ท่านผู้หมวดแล้วก็นั่นคือพานพริกผงเนี่ย มาประสานงานกันอีกครั้งหนึ่งครับก็จะประสานไปเรื่อยนะครับประสานกันไปเรื่อย ครับ ถ้ามีงบเมื่อไหร่ผมก็จะขึ้นเหนือนู่นนะครับ <laughs> ขึ้นเหนือขึ้นเหนือลงใต้ไปหมดเพราะว่าท่านผู้หมวดท่านก็เคยไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ภาคใต้มานะครับท่านไปเป็นเจ้าหน้าที่โคงอยู่
พร้อมครับพร้อม
อดีตของท่านก็เป็นสหครับ สารวัตรทหารแล้วก็ท่านก็ไปเป็นเจ้าที่โคงอยู่ภาคใต้นะครับแล้วก็ย้ายมาทางภาคอีสานเราครับ ท่านผู้หมวดท่านใจดีมากเลยครับบอกไปก็ต้องไปท่านสั่งคำเดียวเลยผมก็เหมือนลูกน้องท่านน่ะไปก็ไปไม่มีเงินก็ <laughs> ไป มีมากมีน้อยท่านสั่งผมก็ต้องไปนะผมเป็นลูกน้องท่านนะฮะ เออนะ ท่านผู้หมวดก็เป็นเป็นเป็นพี่ชายแท้ๆของพานพริกผงนะเนี่ยพานพริกผงเนี่ยฮะ กำลังหากบหาเขียดอยู่
เน้นเน้นวิวธรรมชาติ
กำลังหากบหาเขียดอยู่พานพริกผง <laughs> อ่านั่นก็น้องอีกคนหนึ่งฮะนั่นก็น้องอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นทหารกองร้อยเดียวกันกับพานพริกผงนะครับ วันนี้เราก็สี่ชีวิตสี่นายสี่คน มาบุกเบิกช่องบกน้ำยืนนะครับ นู่นเห็นไหมสวยงามไหมครับฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เมื่อเมื่อเมื่อเช้าเช้าอากาศปิดอยู่ นั่นคือน่าจะเป็นน่าจะเป็นกัมพูชาหรือลาวฮะ
ซ้าย ซ้ายเป็นลาว
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ย ลาวนะจะมีหลักเสาไฟคล้ายๆเสาไฟแรงเสาไฟฟ้านะดำแดงสูงมากนะครับ
กัมพูชา
ครับนั่นแหละ กล้องผมจะมองเห็นหรือเปล่าโทรศัพท์ผมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นหลังคาแดงๆแล้วก็มีเสาไฟสูง นะคงน่าจะเป็นสปปลาวมากกว่านะคือทางนี้ก็จะเป็นประเทศกัมพูชานะประเทศกัมพูชา ผมจะพาไปดูเนินต่างๆนะครับเนินต่างๆ ที่เขาทำแผนที่ไว้นะครับ เนินต่างๆที่เขาทำแผนที่ไว้ คือนี้คือพื้นที่จริงนะครับ พื้นที่ที่ผมเคยมารบสองปีกว่านะครับ เอาชีวิตและเลือดเนื้อเอ่อรอดไปได้บุดหวิดเหมือนกันนะครับ นี่คือ
มึงก็ดูเนิน
ผมจะ เอามาดูให้ให้ดูนะ
นี่สี่หกเก้านี่สี่หกเก้าสี่แปดหนึ่งนู่นอันใหญ่
นี่คือภูป่าช้างที่ผมประจำอยู่นะ ที่ผมเคยพูดถึงบ่อยๆนะ
นี่ เออ
นี่ภูป่าช้างนะ
นี่โนเนมป่าไผ่
อันนี้สำนักสงฆ์ทำบอน
อันนี้สี่หกเก้านี่
อันนี้ อันนี้ห้วยพึ่ง อันนี้ภูถ้ำเจีย
นี่สี่หกเก้านี่
อันนี้
อันนี้สี่แปดหนึ่งนู่น
เนินสามแปดสองเนินสี่ศูนย์แปด
เห็นไหมสี่แปดหนึ่งลูกใหญ่ใช่ไหมเสียนมันจะเลาะเลาะเลาะตีนเขาลงมา
อันนี้อันนี้ในเขตไทยนะฮะในเขตไทยนะฮะ
ตีนเขาลงมานี่นี่มานี่
อันนี้เนิน หกศูนย์หนึ่ง
ตามนี่ก็คือเขมรหรอก
อันนี้เนิน เจ็ดสี่หนึ่งนะอันนี้อยู่ในเขตไทยนะฮะ
อ๋อเขมรต่ำเนาะมันมันมาได้
เออนี่มานี่
อยู่ในเขตไทย
เออมันถึงมาได้ถ้าเรามันสูงมันมาไม่ได้หรอก
อันนี้เขาเขียนว่า โนเนม
มันมันไม่มันไม่ได้ว่าเส้นอยู่ตรงนี้มันไม่เท่าเก่า
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเนินห้าร้อยเนินห้าร้อยเนินห้าร้อย
ที่เราอยู่
คือคืออย่างนี้นะฮะ
เนี่ยลูกใหญ่ก็สี่แปดหนึ่ง
นี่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 คือเนินห้าร้อยเนินห้าร้อยขยับมาอีกนิดหนึ่ง ก็จะเป็นภูปัดช้างนะฮะภูปัดช้างนี่ผมอยู่ตรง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 นี้เลยฮะสี
ใช่เขมรต่ำ
สีแดงใช่ไหมฮะ
อืม
ให้มันมาได้
กล้องไล่มาเรื่อยกล้องไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยก็จะเป็นเนินห้าร้อยเนินห้าร้อย
เขาเลยเรามันสูงเนาะ
อันนี้เนินสี่หกเก้านะครับ
เราเชิงนี่เขาเรียกเราเชิง
เนินสี่หกเก้า อันนี้อ่างเก็บน้ำ พระลานเสือตอนบน เขียนว่าเนินสี่แปดหนึ่งเอ่อประเทศไทย พอมาตรงนี้เห็นไหมจะมีเอ่อเส้น เส้นเขตแดนอยู่นะเส้นเขตแดนอยู่ นี่ขึ้นเส้นเส้นเขตแดนเส้นนี้ก็คือประเทศลาวสปปลาวนะครับ จะเห็นผมจะดึงภาพขึ้นมาให้เห็นชัดๆว่า นี่คือสปปลาว ขยับมาอีกนิดนึงครับ เส้นผ่านแดนครับ จะก็จะเป็นประเทศกัมพูชานะมันจะมีเส้น เส้นผ่านแดนอยู่นะ
เดี๋ยวพี่พอหยุดหยุดพี่แก้ไข อันนี้มันกัมพูชาไม่ใช่ลาว อันนี้
นี่นี่กัมพูชาผมบอกไปแล้วกัมพูชา
มีไม่ใช่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านอ่ะมันเป็นกัมพูชา
เอาตาม ไม่ไม่ไม่เอาตาม
ดูดูแผ่นดิน
เอาตามเอาตามนั่นแหละ
อ๋อ ตามนั้นนะไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปถึงรายละเอียดนั้นหรอก
ไม่เพราะไอ้ มันพูดไป
เราตัดออกไปได้เราตัดออกไปได้ไม่เป็นไร
อันนั้นเยอะแล้วไง
ตัดคำพูดออกไปก็ได้
พูดใหม่
พูดพูดใหม่ดีกว่า ที่เราที่เห็นน่ะ
เอาตามแผนที่นั่นแหละไม่ต้องไป
ก็ตามแผนที่นั่นแหละโอ้ยดูยังไงแผนที่
เอาตามที่เห็นนี่แหละพอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ซีเรียส
โอ้เหนื่อยจริง
ไม่เราไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสไม่เป็นไร
ไปลงรายลึกกว่านั้น ทุกวันนี้มัน
รออยู่
Google มันเห็นหมดแล้ว
อืม
ว่าใครอยู่ตรงไหน
แต่ต้องไปตัดคำพูดตรงนี้ออกนิดหนึ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
เออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคนะน้องน้องเขาอยากให้แก้ไขหน่อยก็ไม่เป็นไรครับมัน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 ใกล้มันใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะใกล้เคียงกันมากครับตามแผนที่ก็ไม่เป็นไรเลยครับถือว่าเรามาถ่ายภาพให้เห็นเป็นเอ่อเป็นที่ชัดเจนพูดง่ายฮะนะ
สี่หกสี่หนึ่ง
อ่ามองด้วยสายตาแล้วอาจจะ
ถัดไปนั่นเจ็ดเจ็ดเอินนู่นบนแตะเมฆเลย
แบ่งแบ่งยากลำบากเหมือนกันนะฮะต้องมาดูแผนที่อีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
นะ
สุดสุดอ่ะตัวสุดเลยมันจะซ่อนกันอยู่เห็นไหม
ตรงนี้ก็จะเป็นหุบเหวหมดนะครับ ที่ผมเคยกราบเรียนไว้ว่าเป็นหุบเหวลึกลงไปนะ
อืม
หกหนึ่งก็รอด
การใช้กำลังพลเขาโอบล้อมเขาตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ขึ้นไปครึ่งลูก
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับพอเราพอเรา
สี่เก้า สี่แปดหนึ่ง
ใช้กำลังพล
จะเลาะผ่านไป
เข้าตีนะฮะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือฝั่งตรงข้าม เขาก็จะใช้ปืนใหญ่นะครับ ใช้ปืนคอปืนปลสเงี้ยปืนใหญ่ยิงถล่มรอบฐานเขาเลยนะฮะรอบฐานเนินห้าร้อยเนี่ย พูดง่ายเราใช้กำลังพลเข้ามาเท่าไหร่เขาก็เอาใช้ปืนปืนใหญ่ถล่มเรานะ มันเป็นมันจึงเป็นเรื่องยากที่เราจะขึ้นยึดเนินห้าร้อยได้ไหมง่ายครับมันเป็นมันเป็นเรื่องลำบากมากครับเพราะว่าพิกัดต่างๆเขาบล็อกไปหมดแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาบล็อกไปหมดแล้วพอเราใช้กำลังพลเข้าจู่โจมปุ๊บเขาโจมตีเนินห้าร้อยเขาจะใช้ปืนใหญ่ฮะใช้ปืนใหญ่ ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเราพูดง่ายยิงรอบรอบลงเนินรอบนี้ รอบข้างเนี่ยรอบหมดเลยเนินห้าร้อยนะ พอเราเข้ามาประชิดนิดหนึ่งฮะประชิดนิดหนึ่งเรียบร้อยเขาก็จะใช้ระเบิดมือโยน โยนโยนใส่เราระเบิดมือเขาจะวางเป็นกล่องของกล่องนี่ครับ วางเอากล่องมาตั้งเลยแหละพูดง่ายโยนระเบิดอย่างเดียวโยนระเบิดอย่างเดียวลงไปแล้วก็เสียเปรียบแล้วปืนใหญ่ก็ถล่มเราอีกแล้วเขาก็ยิง ปืนปืนกลหรือปตอกดกดเรากดหัวเราไว้ไม่ให้เราขึ้นมาได้ใช่ไหมเพราะเราอยู่ต่ำกว่าไงเขาเขามองเห็นจุดตรงกลางเขามองเห็นหมดนะฮะเขาจะใช้ปืนปตอหรือ พวกอีกฝ่ายหนึ่งก็ที่อยู่ประเทศกัมพูชาทหารเวียดนามเนี่ยเขาก็จะยิงปืนคอปืนปลสฮะ หรืออาวุธหนักต่างๆจรวดมั่งยิงถล่มรอบรอบฐานพิกัดเขา เขาวางเขาบล็อกไว้หมดแล้วพูดง่ายเราจึงเสียเปรียบมากเลยนะครับเอ่อ คือพูดง่ายๆเราขึ้นขึ้นย่ำขึ้นลำบากขึ้นขึ้นมาแต่มายึดเนินนี้ลำบากเราก็ต้องถอยร่นไปเมื่อเสียเปรียบแล้วก็วางแผนกันวางแผนกันใหม่ว่าจะเข้าตีไงจะยึดเนินนี้ได้นะครับผลสุดท้ายก็มีการตัดสินใจในการที่จะ ส่งกำลังบางส่วน อ้อมไปด้านหลังที่ผมเคยกราบเรียนไว้อ้อมไปด้านหลังไปตัดเสบียง เมื่อเรายึดเนินตรงๆไม่ได้ยึดเนินห้าร้อยตรงๆไม่ได้แล้วก็ต้องใช้วิธี ไม่ชนะด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถานะครับนะแล้วก็ต้องตัดเสบียงกำลังบำรุงนะครับ รวมทั้งแหล่งน้ำต่างๆแล้วก็ไปยึดไว้แล้วก็ตัดเสบียงบำรุงต่างๆนะครับ ก็ทำให้ทหารฝ่ายตรงข้ามหรือทหารเวียดนามไม่มีเสบียงอาหารกินไม่ไม่มีน้ำดื่มไม่มีเสบียงอาหาร เมื่อ นักรบมันหมด เสบียงอาหารหมดน้ำหมดท่า หมดเสบียงกลาง มันก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ อยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็นเพราะมันมันไม่ได้ทานอาหารไม่ได้กินข้าวไม่มีเสบียงต่างๆ ผลสุดท้าย เขาก็ต้องถอนกำลังกลับออกไปนะถอนกำลังออกไปแล้วก็เข้ายึดเนินนี้ทันทีนะ แต่ว่าผม สลดใจนะเสียใจ กับทหารจำนวน หลายท่านหลายนายที่มา พลีชีพตรงนี้ครับเป็นอนุสรณ์สถาน เอาเอาร่างมาฝังไว้เลือด กระจาย ร่างกระจายตาม เนินห้าร้อยเนี่ยนะ ผมก็สลดใจครับสลดใจกับทหารไทยที่ท่านได้เสียชีวิตไปครับก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมมาลำลึก มาประกาศเกียรติคุณกับทหารทุกๆเหล่าทุกๆหน่วยนะครับ ที่ท่านได้พลีชีพเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะครับปกป้องพี่น้องคนไทย และปกป้องพี่น้องตามแนวชายแดนนะไม่ว่าจะ ตั้งแต่บ้าน จันลาบ้านแค่ดอนบ้านหนองขอนนะ บ้านนนสูงบ้านแปดอุ้ม ไปถึงจนบ้านแก้งเรืองบ้านโคกน้อยโคกใหญ่ไปถึงนาจรวยนะครับนะ ทหารไทยทุกนายก็ประจำการตามแนวชายแดน แล้วก็พยายามตียึดเนินต่างๆจนประสบผลสำเร็จ ประมาณปลายปีสามสิบนะ เราก็ยึด เนินต่างๆได้ทั้งหมด ยึดเนินต่างๆได้ทั้งหมดแต่ก็ยังมีปืนใหญ่ ยิงถล่มไม่อยู่ช่วงนั้นฮะเพราะว่าผมมาปีสามเอ็ดก็เจอปืนใหญ่ยิงถล่มอยู่นะฮะมาในรอบที่สอง ครับ นี่คือเกียรติประวัติ ทหารทุกเหล่าทุกหน่วยและรวมตัวถึงรวมถึงตัวผมเองด้วยนะ ผมก็ได้มา ปฏิบัติหน้าที่ อยู่ ช่องบกน้ำยืนนะครับ สองปีกว่าโดยที่ไม่ได้พักผ่อน เสื้อผ้าไม่ได้ซักสามสี่เดือนเสื้อผ้าจับมาตั้งได้ บางที น้ำมีไว้สำหรับแปรงฟันนะ แปรงฟันอย่างเดียวน้ำไม่ต้องล้างเพราะน้ำมันหาลำบากหายากนะครับเพราะว่าการเราการเราส่งกำลังลุงมาเนี่ยส่งน้ำเข้ามาเนี่ย เราจะต้อง รถน้ำจะต้องวิ่งมาจากบ้านโนนสูงนี่ผมถ่ายให้ดูนะนี่คือเนินนี่คือปูภูปัดช้าง ที่เห็นริบๆเห็นไหมฮะนั่นนะคือภูปัดช้างคือมันจะชันมากแล้วก็ รถน้ำจะมาจอดที่ตีนเขาเราก็ต้องใช้ลานะคือมีทหารทหารจากค่ายกาเวระเชียงใหม่ใช้ลาใช้ล่อมาช่วยสนับสนุนการรบเรานะครับขนน้ำขนท่าขึ้นไปบนดอยให้เรานะฮะเห็นไหมฮะนั่นแหะขนน้ำขึ้นไปทีนี้ปืนใหญ่ของเวียดนามมันก็จะยิงสกัดไม่ให้น้ำรถน้ำเข้ามาได้ง่ายๆใช่ไหมเอายิงสกัดเพราะมันมองเห็นเนี่ยมันมองเห็นเวลารถวิ่งเข้ามามันมองเห็นมันก็จะยิงปืนใหญ่สกัดเราไว้ แม้แต่รถเสบียงอาหารมันก็จะยิงสกัดไว้รถต้องถอยกลับไปบ้านโนนสูงนะฮะถอยกลับเมื่อมีโอกาสดีก็วิ่งเข้ามาใหม่ซึ่งเวลานั้นน้ำท่าเราลำบากมากครับต้องต้องประหยัดจริงๆนะครับแล้วก็มีทหารสุนัขสงครามจากอำเภอปากช่องก็มาช่วยเหลือในการกู้ระเบิดนะในการกู้ระเบิดตอนนั้นเนินเนี้ย นี่ผมเห็นทหารไม่รู้กี่กองร้อยทหารพรานค่ายปักธงชัยอะมารวมตัวกันกระจุกเลยแบบ ผมว่าน่าจะสิบกว่ากองร้อยอะไม่รู้กองร้อยไหนเป็นกองร้อยไหนมั่วกันหมดเลยนะ <laughs> แต่ผมเองมาก่อนเขาเนี่ยแล้วก็ลำเลียงน้ำขึ้นมาคือการวางแผนยุทธการครั้งนั้นจะคือพยายามจะจะกระจายกำลังเข้าตีทุกๆเนินที่ทหารเวียดนาม ยึดไว้นะฮะยึดไว้อยู่นะครับ แล้วก็มันจะเลยภูผาช้างเนี่ยที่ผมเจอ น้ำใต้ดินนะฮะน้ำใต้ดินนะฮะเป็นมันเป็นท่อเหมือนท่อประปาขนาดใหญ่ของเราอะความสูงประมาณสามเมตรความกว้างประมาณสามเมตรคือเป็นท่อกลมๆผมคิดว่าท่อนี้อยู่ใต้พื้นดินลงไปประมาณเกือบสิบเมตรนะแล้วก็ความยาวผมไม่รู้ว่าเขาไปยาวไปถึงที่ไหนน่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นโดมนะตกไปโดมประดิษฐ์นะนะ ลำโดมนะฮะ แล้วมาจากนั้นก็จะมา ภูภูหลวงหรืออะไรเนี่ยน้ำตกภูหลวงหรืออะไรมานะน้ำตกถ้ำบักตรงบักเตียวแต่เขาลอดใต้ดินมานะแต่เดี๋ยวนี้ทราบทราบข่าวจากเพื่อนทหารพรานที่มาทำงานอยู่ป่าไม้เขาบอกว่า เขากั้นเขื่อนเสร็จปุ๊บพอทำเขื่อน เขื่อนบ้านโนนสูงน้ำก็ท่วมท่วมเรียบร้อยแล้วท่วมตรงนี้เสียดายมากเลยนะ ท่วมไป น้ำใต้ดินไปเรียบร้อยแล้วเพราะมันจะเป็นปล่องยื่นลงไปให้เราลงไปเอาเชือกผูกเอวลงไปนะ ผูกเอวลงไปตอนนี้น้ำท่วมน้ำได้ท่วมปล่องไปเรียบร้อยก็เป็นน่าเป็นที่น่าเสียดายนะ ผมเคยคิดว่าจะจะไปสำรวจเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยก็เลยตอนนี้ก็รู้สึกผิดหวังเพราะว่าน้ำได้ท่วมปล่อง น้ำใต้ดินไปเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอีกเคสหนึ่งที่ผม ค้นหาน้ำจนเจอ จากนั้นเราก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่เรื่องน้ำนะ พอเราเจอน้ำใต้ดินเสร็จ เป็นไงครับบรรยากาศของเนินห้าร้อยครับ ที่ผมได้อธิบายนะ อธิบายให้ เอฟ ซี ทั้งหลายฟังนี่คือสถานที่จริงครับสถานที่ทหารไทยได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตร่างกายพลีชีพเพื่อชาติ พลีชีพเพื่อประชาชนพลีชีพเพื่อชาติศาสนามหากษัตริย์ มันเป็นตำนานเป็นตำนานไปแล้วนะครับแต่ก็เรามาย้อนในอดีตอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เห็นสภาพ พื้นที่จริง ใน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 พื้นที่ที่ผมเคยมารบนะ เป็นบรรยากาศที่ช่วงนี้ก็ก็จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับเนินห้าร้อยเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันถึงสิบแปดนาฬิกาคือหกหกโมงเย็น ประชาชนสามารถที่เข้ามาเที่ยวได้นะครับ เพื่อมารำลึกในอดีตนะเขาจะเปิดให้ท่องเที่ยวนะครับ เส้นทางก็เทคอนกรีตขึ้นมานะครับเทคอนกรีตขึ้นมาสมัยก่อนโอ้โหทหารต้องเดินเท้าเข้ามาเป็นป่าเป็นดงแล้วกับระเบิดเยอะมากนะครับ กับระเบิดเนี่ย โหไม่รู้จะอธิบายไงมันเยอะจริงๆกับระเบิดนะครับ พอเรายึดเนินพอเราบางทีทหารเวียดนามเขาก็ใช้กลยุทธ์แบบนี้พอเขาจะปล่อยเรายึดเนิน เนินต่างๆที่เขายึดไว้พอเราพอเรายึดเนินเสร็จปุ๊บเขาก็ถอนกำลังออกไปแล้วเขาก็จะ คือเนินต่างๆเขาบล็อกพิกัดไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะพอเรายึดได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยิงปืนใหญ่ถล่มเรา ยิงปืนใหญ่ถล่มเรายิงทั้งจรวดทั้งปืนใหญ่ทั้งปืนคอทั้งปลสถล่มลงเนินที่เรายึดได้นะ เราก็ไม่สามารถที่อยู่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องถอนกำลังออกจากเนินนั้น พอเราถอนกำลังจากเนินนั้นปุ๊บทหารเวียดนามก็เข้ามายึดเนินนั้นอีก แต่ปืนใหญ่เราก็ถล่มนะไม่ใช่ไม่ถล่มนะถล่ม ถล่มถล่มตลอดเวลาคือทั้งวันทั้งคืนปืนใหญ่ยิงถล่มกันนะปืนใหญ่อยู่ที่บ้านเก่าขาม ไม่ไม่ว่าจะเป็นร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าปืนใหญ่ของเรานะก็ยิงถล่มแม้แต่ปลสร้อยหกก็จะมีรถจี๊ปติดปลสร้อยหกนะครับ วิ่งตามถนนเส้นยุทธศาสตร์เนี่ยน้ำยืนนาจรวยเนี่ยครับ พอยิงปุ้มแล้วก็รถต้องเคลื่อนที่ออกไปเคลื่อนที่ออกไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรแล้วก็ยิงอีกครับเพราะว่าจอดอยู่ที่เดิมไม่ได้จอดที่เดิมไม่ได้แล้วปืนใหญ่มันจะลงตรงตรงที่รถจี๊ปจอดทันทีเลยปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามนะพิกัดมันแม่นมากเลยมันจะยิงถล่มเรา คือรถต้องยิงไปนัดหนึ่งก็ต้องเคลื่อนไป สามถึงสี่ร้อย เมตรยิงไปก็เคลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ ประมาณ ห้าหก คันวิ่งตามกันมาก็ยิงสวนกับทหารเวียดนามนะฮะยิงสวนกันอยู่นะครับ นั่นคือการรบที่ช่องบกน้ำยืนต้องใช้เวลานานพอสมควรเกือบสามปีนะฮะ กว่าที่เราจะยึดแผ่นดินทุกตารางนิ้วเราคืนไปได้นะครับ เป็นการเสียสละชีวิตเลือดเนื้อของทหารจำนวนมากมายมหาศาลเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเราปกป้องอธิปไตยของเรานะครับผมจึงมาอยาก มาอธิบายมาพูดให้ เอฟ ซี ทั้งหลายเข้าใจว่าทหารนั้น ยอมเสียสละทุกเมื่อทุกเวลาเมื่อมีภัยศัตรูเข้ามาเบียดเบียนเข้ามายึด ผืนแผ่นดินของเรานะครับ เนินห้าร้อยมันจะยาวไปถึงโน่นนะ มันจะเป็นแหลมเป็นช่องแหลมๆเข้ามาเห็นไหมฮะช่องแหลมๆสองฝั่งก็จะเป็นหน้าผาหน้าผา หน้าผาตลอดทั้งแนวนะครับเป็นหน้าผาตลอดทั้งแนวเลยท่านท่านลองคิดดูว่าเวลาเราเข้าโจมตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะใช้ความ ลำบากขนาดไหนท่านคิดลองลองคิดดูกันแล้วกันนะครับทหารไทยต้อง เอ่อ มาอย่างเงียบๆแล้วก็ปีนขึ้นมาบนหน้าผาเนี่ยแล้วก็หน้าผามันสูงชันมากครับซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาที่ที่จะยึดได้ง่ายๆครับเพราะมันเป็นหน้าผาเป็นหุบเป็นเหว ชันมากเลยครับ ตลอดทั้งแนวเลยนะตลอดทั้งแนวแล้วก็ยาวไปโน่นยาวไปโน่นครับ ยาวไปโน่นกำลังพลของฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ใช่น้อยที่มายึดเนินนี้ไว้นะครับ ผลสุดท้ายแล้วก็ เกลือจิ้มเกลือ ไม่ชนะ ด้วยกลยุทธ์แล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่จนสามารถตัดกับเสบียงกำลังของฝ่ายตรงข้ามได้ตัดเสบียงกำลังตัดน้ำตัดท่าตัดอะไรเนี่ย ผลสุดท้ายทหารเวียดนามอยู่ไม่ได้ครับไม่มีเสบียงกำลังที่จะ ที่จะ ดำรงชีพต่อไปเขาจึงอย่างปืนใหญ่ไทยเราก็ยิงถล่มทุกวันทุกวันทุกวัน ยิงยิงลงบนเนินห้าร้อยเนี่ยยิงถล่มทุกวันทุกวัน และเสบียงกลางของทหารเวียดนามก็ไม่มีเหลือ อ่า หมด คนเราอยู่ได้ไม่ถึงเจ็ดวันนะครับเสบียงกลางหมดแล้วก็ปืนใหญ่ยิงถล่มตลอดเวลาเขาจึงถอนกำลังกลับเข้าไปในเขตกัมพูชานั่นคือเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ในอดีตที่ผ่านมา ของเนินห้าร้อยหรือ ช่องบกน้ำยืนนะครับช่องบกน้ำยืน วันนี้ก็ มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านเห็นสภาพความเป็นจริงของเนินห้าร้อยและเนินต่างๆนะครับ เนินต่างๆให้ท่านได้เห็นความเป็นจริงว่า ความยากลำบากของทหารนั้น มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยครับ บางบางวันต้องไม่ได้ทานข้าวบางวันก็ทานข้าวมื้อเดียวเสื้อผ้าไม่ได้ซักน้ำไม่ได้อาบ ต้องคอย กลางคืนก็ต้องคอยเข้าเวรเข้ายามกลางวันก็เข้าเวรเข้ายาม ต้องระวังทุกฝีก้าวครับ ซึ่งถ้าเป็นถ้าเราประมาทก็หมายถึงว่า ชีวิตเรา หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสนามรบต้องไม่ประมาทครับนั่นคือเนินภูปัดช้างนะครับ นั่นนะ ทหารเวียดนามก็ไม่กล้าเข้าไปตีเราเหมือนกันครับเราอยู่บนเนินภูปัดช้างนะครับ แต่เรา ต้องผลักดันเขาออกไป แต่เราก็ตั้งมั่นรับอยู่ตรงนู้นอ่ะตั้งมั่นรับอยู่ครับทหารโอ้โหไม่รู้กี่กองร้อยทหารเฉพาะค่ายปักธงชัยนะครับ ออกันเป็นแถวเลยออกันแน่นกันเลยล่ะ เพื่อจะยึดเนินต่างๆขึ้นมาให้ได้นะครับ สุดท้ายก็เป็นผลสำเร็จเนี่ยสุดท้ายก็เป็นผลสำเร็จ ผมจึงมาย้อนรอย ในอดีตให้ท่านได้เห็นสภาพความเป็นจริงว่าการจะยึดพื้นแผ่นดินไทยกลับคืนมาจากอริราชศัตรูมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับโดยเฉพาะชัยภูมิเขาได้เปรียบเรา ยุทธศาสตร์เขาได้เปรียบเรา จึงทำให้เราต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เป็นจำนวน มากมายพอสมควรนะครับก็มาขอสดุดีวีรกรรม ทหารทุกๆนายที่พลีชีพเพื่อชาติขอให้ท่านได้ไป สู่สุคติครับ ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ท่านคือวีรบุรุษ ของคนไทยนะครับ ท่านคือวีรบุรุษของประเทศไทย ทุกๆท่านทุกๆนายที่ได้พลีชีพเพื่อชาติ แล้วก็วีรบุรุษอีกท่านอีกหลายท่านก็คือพิการตาบอดมั่งขาขาดมั่งแขนขาดมั่ง บางคนก็สติเลอะเลือนมั่ง ท่านก็เป็นวีรบุรุษของไทยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครยกย่องท่านผมเองนี่แหละบัณฑิตคำที่เมืองจะยกย่องท่านท่านคือวีรบุรุษของชาติไทยไม่ว่าท่านจะเป็นทหารหน่วยไหนเราไหนก็แล้วแต่ ผมบัณฑิตคำที่เมือง ยกท่านยกยกพวกท่านว่า ท่านคือวีรบุรุษ ผู้พลีชีพ ทั้งกายและใจ ผู้เสียสละเลือดเนื้อ เอาชีวิตแลก พื้นแผ่นดินกลับคืนมา ให้ประเทศไทยได้อย่างอยู่อย่างสงบสุขพี่น้องชาวไทยได้อยู่อย่างสุขสบาย นั่นคือวีรกรรมของทหารไทยครับ วันนี้เนินห้าร้อยก็จะพอแค่นี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับ